สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็พบกับเกมซากุระอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเป็นพยาบาลหนึ่งวันนะคะ แต่ เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็จะพาทุกคนนะคะมาเก็บเงินก่อนเนาะ นี่ก็จะเป็นแบบห้องที่มีเงินก้อนใหญ่มากเลย และต่อไปนะคะ เราก็จะไปที่บ้านผู้ชายเนาะ นี่ แล้วเราก็เข้าไปเอาเงินนะคะ จะมีอยู่อันนี้ก็ก้อนใหญ่เหมือนกัน และต่อไปไปที่บ้านเด็กนะคะ นี่ก็จะเห็นเด็กน้อยเดินออกมาเนาะ ก็เข้าไปเลย ก็จะมีอยู่สองห้องด้วยกันนะคะทุกคน มีห้องแรกเดี๋ยวไปดูห้องที่สอง นะคะ จะอยู่นี่ จะอยู่ตรงนี้เลย คือแบบเงินก็เยอะนะ ต่อไปที่สระว่ายน้ำนะคะ ไปลืมค่ะ ขอโทษนะคะ ก็มาตรงนี้เลยนะคะทุกคน ก็ลงเลยนะคะ แล้วก็มาเอาเงินตรงนี้ก็จะมีอยู่ต่อไปเราก็ไปที่ ปราสาทกันนะคะ อันนี้คือทางเข้ามันก็จะแบบแบบนี้นิดนึงนะคะ แบบถ้าเดินไปหรือว่าวิ่งไปอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ความสะดวกเลยนะคะ ถ้าจะไปเก็บเงินเนาะ ปีนเข้าไปเลย เอาเงินเลย อะไรอย่าง นี้นะ ได้แล้ว ได้เงินแล้วนะคะ พอเราได้เงินประมาณนี้แล้วเนาะ เรานะคะก็จะไปที่บ้านผู้หญิงเลยนะคะ และก็ไปเปลี่ยนชุดเป็นพยาบาลนะคะ แต่ก่อนเปลี่ยนนะคะ ต้องอาบน้ำก่อน เพราะว่าตั้งแต่เช้าไม่ได้อาบเลย ก็อาบเลยก่อน โอเค เสร็จแล้ว ฉันอาบน้ำเสร็จแล้ว ออกไปดีกว่า ก็ออกไปแต่งชุดแต่เราก็ไม่ แบบไม่ได้อะไรมากนะคะ นี่นะคะก็ใส่ชุดพยาบาลแบบนี้สวยงามเนาะ และเดี๋ยววิธีการทำงานของเรานะคะ เรานะคะจะขี่รถของเราไปจอดที่โรงพยาบาลก่อนนะคะ ชึบ เพราะว่าเรานะคะจะยังแบบไม่อันนั้นเนาะ เราจะยังไม่ ไปเพราะว่าเราจะขี่รถไปก่อนนะคะ ก็ขี่ไปเลย ก็ทางเดิมนะคะ ก็จะเจอคุณป้าคนนี้เดินอยู่เช่นเคยนะคะ ก็ขี่ไปเลยไม่ต้องกลัวอะไรนะคะ แต่ถ้าไม่มีคนเนาะ แต่ถ้ามีคนก็อย่าไปชนเลยนะคะ เพราะเราจะมีความผิด นี่แล้วก็จอดรถ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาให้จอดรถหรือเปล่า แล้วก็จอดไปเลย เดี๋ยวเราจะขี่รถพยาบาลไปรับคนนะคะทุกคน นี่นะคะก็คือรถพยาบาลของเราเนาะ แล้วก็ไปเลยเนาะ ไปแบบนี้ก็เดินไปแบบนี้เลย หรือว่าวิ่งไปก็ได้นะคะ แต่ถ้าจะให้เร็วเราต้องวิ่งไป หรือว่าบางคนสะดวกก็ขี่แจ็คพอตไปก็ได้นะ ก็ขึ้นเอา ลืมลืมขอโทษนะ ขึ้น แล้วก็ลงเลย ตรงตรง รถจะพังไหมเนี่ย เราจะไปรับคนก่อนนะคะที่จะมา เขาบอกว่ามีมีคนหนึ่งนะคะ จะป่วยอยู่เนาะ นี่นะคะ เขาบอกอยู่นี่เลย เราก็เลยจะลงรถไปหาเขาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะแม่หญิง นี่ก็คือเขานะคะ เป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ เขาก็เลยแบบ โอ้ย โอ้ย ทำไม นี่นะคะ โมโหแล้ว ไม่ได้ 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 ไม่เอาแล้วค่ะ ขึ้นรถ ไม่ได้ค่ะ เขาโมโหเรา เราไม่ควรที่จะไปทำอะไรแบบนี้ เขาบอก เขาก็เตือนมาแล้วนะว่ามีคน ว้าย หยุด เอ้ย เกือบชนอ่ะ นี่นะคะ ก็คือ เอ้ย นี่คนป่วยของเราอยู่นี่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปเรียกให้เขามาเองนะ แต่เขาก็เล่นรอเราแบบเด็กๆนี่แหละ เคเด็กผู้หญิงด้วย เขาบอกว่าอันคนนี้ก็ป่วยเหมือนกันนะคะ เราก็เลยต้อง แบบ เคตามมาเลยจ้า เดี๋ยวจะพาขึ้นรถแล้วไปรับคนแล้วพาไปส่งโรงพยาบาลนะคะ รีบขึ้นนะจ๊ะ โอเค ลงเลย เราต้องระวังรถนะคะ ตรงนี้ คือแบบก็ขี่รถแบบนี้นะ ไม่รู้ว่ามันจะแบบได้ผลไหมเนาะ สำหรับ แบบนี้เนาะ เขาบอกมีตำรวจบาดเจ็บนะคะ เราก็เลยเอา เขามายืนโมโหเราอีกแหละ เขาไม่ไปไหนเลย เขาคงจะโมโหมากอะเนาะ อืม อืม เคบอกว่ามีตำรวจคนเดียวนะคะ ที่อันนี้นะ เก็บปืนก่อนก็ได้นะคะ ดิฉันแบบกลัวคุณมาก นี่ก็มีคนอีกแล้วค่ะ ก็คือคุณนี่นี่เอง ก็คือคุณป้านะคะ เขาก็ป่วยเหมือนกัน เขาเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้นะคะของเขา โอเคจ้า ตามมาเลยจ้า คือแบบ รถคนก็เยอะ ตามมาเลยจ้าเด็กๆ เรากลัวชนมากคนนี้ อย่ามายืนอะไรตรงนี้ได้ปะ หนีได้ไหม คนไข้ก็มีแค่นี้แหละนะ ที่เรามารับ ไปจอดรถโรงพยาบาลก่อนแล้วกันนะ จอดไว้ไม่เป็นแนวไม่เป็นไร จึ๊บลงมาเลยจ้า ลงมาไหมโอเค ดีมาก โอเค เดี๋ยว นี่เราก็ได้คน คนไข้แล้วนะ ที่เราแบบ เขาบอกว่ามี แบบนู่นนั่นนี่เนาะ เราก็จะพาเขาเข้าห้อง นี้เลย อันนี้คือห้องตรวจเบื้องต้นนะ เข้ามาเลย เข้ามาเลย เข้ามาเลยจ้า คนก็เข้ามาหมดเร็วเนาะ ก็ตรวจเลยนอนกันหมด เดี๋ยวเราจะ ให้ เด็กผู้ชายนอนก่อนเนาะ เอ้ย อยากนอนจัง นี่ไม่ได้อยากหรอก แต่ว่าเราอะเป็นคนป่วยเราก็ต้องนอนอะ เตียงไหนอะนอนไม่ได้ เออ นอนได้แล้ว นอนดีกว่า เออ เตียงนี้น่า จะว่างนะ เฮ้ย ทำไมเราไปไหนไม่ได้เลยอะ เออ ได้แล้ว หรือว่าเพราะมีตำรวจ น่าเราไปไหนไม่ได้เลยล่ะ เออ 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 ไปตรงนี้แล้วกันนะ ขัดกดเอา มันแบบลื่นมาก นอนเลย นอน โอเค พวกคุณสองคนต้องไปตรวจ โอเค ต้องไปตรวจที่ห้องผ่าตัดนอนเลยจ้ะ ทำไมเนี่ย ตึ๊ดตึ๊ด เดี๋ยวนั่งนั่งห้องนั้นก็ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวฉันจะไปรอตรวจให้เองมา มานี่ นั่งเลย ใครจะนั่งก่อนก็ได้ โอเค ตัวตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเค เออยู่ โอเค คนต่อไปมานั่ง เอาไปไหนแล้ว นั่งเลย นั่งเลย คุณป้า คุณป้า บายบาย เดี๋ยว เดี๋ยวไปตรงนั้นก่อนนะ โอเคไหมจ๊ะ นั่งต่ออีกเหรอ เดี๋ยวให้คุณป้า ป้ามาเดี๋ยว ทำไมคุณป้าไม่ไปอ่ะ คุณป้ามานะ แล้ว บายบายคุณป้า เขาจะ โอเค คนต่อไปก็นั่ง นั่งด้วยกันเลย นั่งเลยค่ะ นั่งเลยค่ะ โอเค คุณก็ต้องไปไปนอนพักฟื้นที่โรงพยาบาลก่อนนะคะ โอเคค่ะ งั้นก็ตามดิฉันมา เดี๋ยวดิฉันน่ะจะพาไปพักฟื้น คุณตามฉันมา โอเคค่ะ นี่ก็คือแบบ นี้นั่งรอก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันนั่งเป็นเพื่อนนะคะ โอเคได้คิวคนแล้วค่ะ ได้เวลาเอายา เดี๋ยวฉันไปเอายาให้คนแล้วกันนะคะคุณ ยาหน่อยค่ะ โอเค ได้เลย คุณ คุณไปเลยนะ คุณนั่งต่อเหมือนคนนั้นน่ะ อืม คนไข้วันนี้แล้วก็รับได้แค่นี้นะ บายบายแล้วค่ะ คุณ คุณไปเป็นตำรวจอีก โอเค ต่อไปเราก็จะไปหาคนป่วยอีกนะคะทุกคน นี่ก็คือรถของเรา พุช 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 ตอนนี้บอกว่ามีเหตุการณ์หนึ่งอยู่ข้างๆโรงเรียนคือเยอะมาก แล้วก็เลยต้องไปนะ เพราะถ้าเราไม่ไปคือก็ไม่ได้เงินนะ แล้วก็ต้องไปไกลขนาดไหนก็ไป แต่อันนี้ไม่ค่อยไกลหรอกนะ กลัวผู้หญิงคนนั้นจัง กลัวเหยียบอะ มายืนอะไรตรงนี้ อันนี้ทางเขาลงกันนะเนี่ย เออ นั่นแหละ ก็นี่ อะไร ไม่ไป โอเค ยังโกรธฉันอีกเหรอ ก็ตามฉันมาเลย โอเค นั่งเดี๋ยว เดี๋ยวฉันจะพาไปหาคนกัน โอ้ย จะตายไหมเนี่ย เฮ้ย อ้าว เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชาย อ้าว เด็กผู้ชายรอเด็กผู้ชายก่อน เออ ลืมให้ยาเขา เออ ไม่เป็นไรให้เขาตามมาก็แล้วกัน อืม ไปเลยเนาะ ไปเลยจ้า ชิบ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  หาคนไข้ ดืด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 เขาบอกว่ามีตรงอ่ะ มีตรงร้านนี้นะก็คือเป็นคนนี้นะ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอ ขออนุญาตหน่อยนะครับเอาเอาคนนี้ไป ไปหน่อยนะโอเค มา ดันดันดัน เจ้าของร้านก็ติดโควิดเหมือนกันแต่ว่าเราแบบป้องกันดีไงยังไม่ได้ติด เยอะเท่าไหร่ ใช่ โอเค จะออกได้ไหมเนี่ย โอเคคนไข้แค่นี้ก็น่าจะแบบ มีอยู่ที่โรงเรียนอีกเขาบอกอ่ะเราต้องขับรถไปโรงเรียนนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าหน้าห้องมันเต็มยังเนี่ยถ้ามันเต็มแล้วโอเคเหลืออีกอันนี้มันนั่ง กี่คนหนึ่ง มันนั่งได้สี่คนเนาะ ใช่ไหมเออมันนั่งได้สี่คนเดี๋ยวเราไปหาอีกสี่คนแล้วกันนะ คือถ้าใครที่แบบยังไม่ป่วยมากอย่างเงี้ยเราก็จะไม่รับนะ เข้าใจไหมกฎของโรงพยาบาลรถพยาบาลลีกหน่อย นี่ก็ขี่มา ไฟแดงอยู่ไฟแดงอยู่หยุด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  หยุดหยุดหยุด คนเดินโอเคไฟเขียวละไปได้ ไม่มีใครเดิน เข้าโรงเรียนเลยหรือว่าจอดไว้ เพราะว่านักเรียนน่ะเป็นกลุ่มเสี่ยงโรงเรียนก็ยังไม่หยุดเลย เราจะเข้าไปกัน คนตามมาไหมก็ตามมาอยู่นะ กี่คนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่เด็กผู้หญิงยังไม่ตามมาเหรอ งั้นไปก่อนเด็กผู้หญิงเลยละกัน วิ่งไปเลย นั่นไง นั่นไงว่าแล้วกลุ่มเสี่ยงมา นี่ยิ่งเนี่ยเป็นเพื่อนเราตั้งแต่ตอนนู้นน่ะ ต้องการอีกสี่คนเฮ้ย คนนี้ก็กลุ่มเสี่ยงเหมือนกันเราต้องให้เขาตามมานะ หนึ่งสองต้องเอาผู้ผู้ชายก็เนี่ยคนนี้เขาแบบกลุ่มสี โอเคอีกคนนึง แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปขอที่ไหนแล้ว ขอคนนี้ยิ่งเหมือนคนแก่มากหรือว่าไม่ใช่อ่ะ โอเคคนนี้ก็ได้ไปตามฉันมา เด็กผู้หญิงก็ตามมาบางคนก็ตามมานี่เขาน่าจะเรียนวิชานั้นแล้วแต่เราอ่ะ แบบก็จบแล้วนะแต่อันนี้เป็นเพื่อนแล้วตั้ง ตั้งแต่ตอนนั้นแต่เขายังไม่จบตอนนั้นเขาก็เป็นแบบเพื่อนๆเล่นๆแล้วเฉยๆนะเป็นแบบเพื่อนบ้านเป็นน้องตอนนั้นน่ะ คนจะตามทันไหมเนี่ยน่าจะทันนะโอ้โหรถจอดอะไรไว้แบบนี้เนี่ยเราเนี่ยแล้วก็ไม่เข้าใจ ขึ้นขึ้นมาเร็วๆคนก็ทยอยขึ้นอยู่ มันจะนั่งหมดไหมเนี่ยเฮ้ยมันโอ้โอ้โอ้ตายตายตาย
นั่งไม่หมด
นั่งไม่หมดนึกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องบอกคนนี้ลาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้านี่ก็เอาออกไปประมาณสามคนก็ได้นะแค่นี้พอเราจะมีแบบเพื่อจะแบบนี่ไงอยู่บนรถก็ขึ้นมาจะขึ้นแล้วขึ้นให้หมดทำไมไม่มีใครอยู่บนรถเลยกลัวชนอะถอยก่อนได้ปะเฮ้ยแล้วเด็กผู้ชายนั่งตรงไหนโอเคไปก็ไปไปก็ไปนะคะเอ้ยชนอีกแล้วนะคะก็ไปแบบนี้เลยจะชนคนแล้วเนี่ยก็ตรงนี้ก็ไปด้วยเนาะนี่นะคะทุกคนก็มาตรงนี้เลยมาถึงแล้วก็เลี้ยวเหมือนเดิมเข้าโรงพยาบาลนะคะอูอู้อ่ะก็ขี่ไปเลยนะเด็กกำลังจะเข้าบ้านแต่เด็กคนนี้มันดูแปลกๆมากเลยนะคะทุกคนก็ไม่เป็นไรก็ตามหน้าที่ของเราจอดตรงนี้ก็ได้นะตามมาตามมาคนละคิวคนละคิวกระจายม้อยกระจายม้อยอืมสวัสดีข้าจะขอเป็นคนแรกแต่ถ้าใครจองคิวได้คนแรกก็จะได้ไปก่อนนะโอเคเพราะเราไปรับมาเร็วเนาะก็นี่นั่งรอเลยใครจะได้คิวที่เท่าไหร่ก็รอดูเอานั่งนั่งนั่งโอเคจิ๊บอย่าเพิ่งไปไหนรู้แล้วใครออกมาได้คนแรกก็คือคนเสื้อฟ้านั่นเองเดี๋ยวใช่ไหมใช่คนเสื้อฟ้าไหม โอเค อู้ฉันได้คิวแรกด้วยเหรอเนี่ย คนเสื้อฟ้าตามฉันมานะ โอเคไหม โอเค โอเค เดี๋ยวมา มาตามทางนี้ เดี๋ยวจะพาเข้าห้องตรวจแล้ว คือฉันก็ตรวจกับมือ โอเค นั่งเลย คุณนั่งเลย ทำไมคุณไม่นั่ง คุณนั่งสิ โอเค ตรวจ โอเค ได้ เดี๋ยวคุณไม่ได้รับยาแต่ แต่ว่าคุณก็กลับบ้านได้ปกติ ก็ปกติดี โอเค คุณ ต้องมีบางคนกักตัวด้วย เดี๋ยว ค่อยบายบาย เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ไป โอเค คุณกลับบ้านได้แล้วนะ กลับบ้านให้ดีๆ ต่อไป คนต่อไป เดี๋ยวไปรับคนอีกดีกว่า นี่คนต่อไปคิวของเพื่อนบ้านเรานั่นเอง ก็คือคนนี้ ใช่ไหม น่าจะ โอเค ตามมาเลย เดี๋ยวจะพาเข้าห้องตรวจแล้ว เป็นเพื่อนบ้านเราที่จริงเป็นน้องเรา เราได้เป็นอาชีพแล้วนะ ใจไหม แต่บางครั้งก็เรียนนะ นั่ง นั่งสิ ทำไมไม่นั่งเรา โอเค เธอต้องกักตัว ฮะ ฉันต้องกักตัวเหรอ โอเค มานอนเลย ตามฉันมาสิ ทำไมเธอไม่ตามมา โอเค ตามมา ฉันก็เป็นแบบหลงๆลืมๆแบบนี้แหละ ฉันไม่รู้เนี่ย เธอจะเอาห้องไหน นี่ห้องผ่าตัดหรือไม่ใช่ไม่ใช่ จะมีอยู่ เนี่ย ห้องนี้ก็มีนะ ใช่ไหม ใช่ห้องนี้ก็เป็น อ่า งั้นเอาห้องแรกก่อนละกันค่ะ คีดาโรจา ไปกักตัวโควิด โอเค เดี๋ยวฉันจะนอนก่อนนะ ถึงจะได้นอน เอา อะไรวะเนี่ย ลงลงลง เดี๋ยว เดี๋ยว เอ้ย ไม่ได้ เธอต้องนอน เอา เธอเป็นไรเนี่ย เธอนอนไม่ได้เหรอ งั้นเดี๋ยวเธอก็ ให้ไปกักตัวอยู่บ้านแล้วกันนะ โอเคไหม เดี๋ยวฉันจะไปส่งเธอที่บ้าน โอเค โอเค แต่จะกลุ่มเสียงไม่ได้ไม่ได้ <laughs> เธอตามฉันมาสิ ทำไมเธอไม่ตามมา โอเค ตามมา ตามมาไหม โอเค ฉันพาเธอไปส่งที่บ้านก่อน อีกคนก็รอไปนะเนี่ย คนพยาบาลคนอื่นเขาไม่ทำงานเลยให้เราทำคนเดียวนี่ไม่แบ่งแผนกกันเลย เดี๋ยวเราใช้รถเราขี่ไปส่งก็ได้ เธอขึ้นมาดิ โอเค เดี๋ยวถ้าเราไปส่งแล้วมาโรงพยาบาลแล้วประมาณอีกคิวหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราก็จะจบกันแค่นี้ก่อนแต่ยังไม่จบนะ เดี๋ยวไปส่งที่บ้าน นี่ก็เพื่อนบ้านแล้วเนี่ยจะจำทางไปบ้านไม่ได้แล้วเหรอเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะ ก็มาทางนี้ เราเป็นคนที่ขับรถฝีมือที่แบบว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อยากได้รถคันสีขาวจะเป็นรถของเด็ก ไม่เป็นไรมาทางนี้เลย เพื่อนบ้านเราใช่ไหม เดี๋ยวเราจะส่งอยู่หน้าบ้านก่อน เธอจะอยู่บ้านไหมอ่ะ โอเค เธอมา โอเค มา เดี๋ยวให้เธอเข้าไปอยู่ในบ้าน เธออยู่นี่แล้วกัน ถ้าเธอไม่อยากเข้าอ่ะ โอเค งั้นก็ตรงนี้แล้วกัน เออ ไปโรงเรียนเหรอเนี่ย ไปกักตัวที่โรงเรียนอีกแล้ว อุตส่าห์มาส่งนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายมันก่อน บ๊ายบายค่ะทุกคน เดี๋ยวไปต่อ ep สองนะคะ